สวัสดีจ้าทุกคน ตอนนี้เปียวอยู่บ้านบ้านย่าค่ะทุกคน พาทุกคนเบิงต้นองุ่นบ้านย่านะคะ เยอะมาก เห็นไหมคะทุกคน เยอะมาก <laughs> เปียวแอบอยู่ในต้นองุ่น ทุกคนรู้หรือเปล่าย่าเปียวแล้วชอบเอาใบองุ่นอ่อนๆเนี่ยค่ะไปเฮ็ดกับข้าวให้พวกเปียวกินอร่อยอร่อยองุ่นเต็มดก องุ่นบ้านย่าเป็นองุ่นปลอดสารนะคะ ทุกคน ลูกเขาก็จะบ่ค่อยใหญ่ปานใดนะคะ พันธุ์นี้จะเป็นพันธุ์สี สีออกเหลืองๆนะคะ เหลืองๆจะออกสีเหลืองแบบมีกลิ่นหอมน้ำผึ้งนะไหมคะทุกคน แต่ว่าเป็นลูกเล็กๆแน่นะคะ ต้นเนี่ยปกติองุ่นบ้านย่าดกคักดกแน่ค่ะทุกคน เพื่อจะให้เบิ่งต้นเนี่ยย่าปลูกไว้นะคะ ทุกคนเห็นบ่ปกติต้นนี้จะดกมากเลยค่ะ ปีนี้บ่ค่อยดกปานใดนะคะทุกคน สวยบ่คะทุกคน <coughs> องุ่นบ้านย่า <laughs> เนี่ยค่ะบ้านมาทุกอาทิตย์นะคะให้กับข้าวมานั่งกินกับเพิ่นผู้เฒ่าเนาะค่ะ นี่คือชีวิตในต่างแดน แม่บ้านต่างแดนเนาะค่ะ กะจะมามาหาย่าอยู่กับครอบครัวค่ะ เนี่ยค่ะ ทุกคนบ้านย่านะคะองุ่นบ้านย่าปีนี้บ่ค่อยดก แต่ก็มีให้เก็บเยอะแยะเลยนะคะ ทุกคน แต่ว่านี่นะคะ ส่วนต้นนี้จะเป็นองุ่นสีสีแดงค่ะ ทุกคนเนี่ยค่ะ จะออกรสชาติเปรี้ยวๆนะคะต้นนี้นะคะบ่ค่อยหวานคือต้นเมื่อกี้นะคะ เนี่ยค่ะ สีเขียวๆจังหน่อยก็จะเป็นสีออกแดงๆนะคะ แดงเข้มพูนอยู่ทั้งต้นไม้อยู่ทั้งต้นบักแอปเปิลเต็มเลยค่ะองุ่น <laughs> พูดอะดกคักทั้ง <laughs> พูดอะบ้านย่ายอดอ่อนๆแบบนี้เอาไปเฮ็ดกับข้าวนะคะ อร่อยย่าเฮ็ดให้กินเรื่อยนะคะ อันนี้เพิ่นอายุหลายแล้วเพิ่นเริ่มเมื่อยเพิ่นบ่ค่อยไหวนะคะ อันนี้ดอกไม้เปียวซื้อให้เพิ่นเป็นวันเกิดวันแม่นะคะ เพิ่นมักหลาย เพิ่นมักสีขาวๆออกหน้าแบบนี้นะคะเปียวจะซื้อให้เพิ่นทุกปีค่ะบ้านย่าเปียว <coughs> บางบักเขือเทศเปียวซื้อให้เราเห็นบ่คะทุกคน แล้วดีใจว่าซั่นอันนั้นก็เป็นผักนะคะเปียวซื้อให้ย่าอันนั้นจะเป็นองุ่นสีเขียวค่ะย่าเปียวแล้วปลูกไว้หลายปีแล้วนะคะ นี่แหละค่ะบ้านย่าเปียวของกินหลายหลายแล้วก็บอก เปียวมาเก็บเอาผลไม้เนี่ยค่ะ เห็นบ่วินแบอันนี้เขาเอิ้นว่าวินแบเด้อค่ะ คนไทยชอบเปรียบว่าเป็นเหมือนหมากข้าวเม่านะคะ ทุกคน อร่อยนะคะหนาอร่อย อืม เต็มไปหมดเลยค่ะทุกคนเปียวจะพาทุกคนมาเก็บผลไม้นะคะอืมค่ะเปียวจะเก็บผลไม้ให้ทุกคนเบิ่งนะเนี่ยค่ะเปียวก็จะเก็บไปแบบนี้นะคะแล้วก็จะไปเอ่อใส่ซองแข็งไว้แล้วก็เอาไปกินกับน้ำปลาก็อร่อยนะคะ วินแบเปียวจะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับวิถีชีวิตในต่างครอบครัวเขาจะแบบเหมือนกับแบบว่า เปรี้ยวอะบ่ค่อยเข้าสังคมบ่ค่อยเข้าอิหยังซี้นะ เราก็พยายามอธิบายให้เขาฟังเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะ การปรับตัวการเข้าสังคม แต่เราก็เฮ็ดหน้าที่เราให้ดีที่สุดนะคะทุกคน เปรี้ยวเชื่อว่าคนเราการใช้ชีวิตคู่ เอ่อ กับครอบครัวนะคะ มันต้องอาศัยน้ำอดน้ำทนนะคะทุกคน แล้วก็พยายามปรับจูนกันให้ให้ได้เต็มที่นะคะ แต่ถ้าเยอะจนเกินไปปรับตัวยาก แล้วก็คือเรา เราเหนื่อยจั่งซี้นะคะทุกคน มันก็ต้องแบบแยกย้ายเนาะค่ะ เอ่อ มันเป็นเรื่องปกติมาก ถ้าเราเรียนรู้หรือว่าอยู่กับผู้ใดแล้วชีวิตของเรา เรารู้สึกว่ามันบ่แม่น มันไม่ใช่ เขาก็แยกย้ายกันนะคะ เขาจะบ่เสียเวลา เพราะว่าชีวิตของคนเรามัน มันสั้นเกินที่เราจะมาเสียเวลากับเรื่องที่บ่ได้เฮ็ดให้เรามีความสุขจั่งซี้นะคะ การมีคู่ชีวิตแล้วเราเป็นผู้หญิงที่ใช้แต่อารมณ์มากกว่าเหตุผล แล้วก็มันเฮ็ดให้คู่ชีวิตบ่ค่อยราบรื่นน่ะแหมค่ะ ล่ะเปรี้ยวก็เล่าให้ฟังเนาะ <laughs> ความในอย่าเอาออก ความนอกอย่าเอาเข้าเนาะค่ะ เว้าสู่กันฟังนิดๆหน่อยๆ พอหอมปากหอมคอเนาะค่ะเนาะ แต่ก็ดีนะคะทุกคน เวลาที่เราเข้าสังคมคนจั่งซี้ เราไปเห็นชีวิตของแต่ละคน มันก็เฮ็ดให้เราได้เรียนรู้หลายอย่างน่ะแหมค่ะ เมื่อก่อนเปรี้ยวก็บ่ค่อยรู้อิหยังหรอกค่ะ เปรี้ยวก็อาศัยว่าเห็นตัวอย่างจากคนนั้นคนนี้จั่งซี้นะคะ การมี การมีครอบครัว มีแฟน มีลูกค่ะ ชีวิตในต่างแดนมันบ่แม่นเรื่องง่ายเลยนะคะทุกคน มีลูกชีวิตของเราก็คือบ่ บ่เหมือนเมืองไทยอะค่ะทุกคน อยู่นี่ อยู่นี่เราต้องเลี้ยงลูกเอง เปรี้ยวก็เข้าใจเนาะ มันเฮ็ดให้ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเราแบบเปลี่ยนไปน่ะแหม มิน่าคนในครอบครัวแบบเวลามีลูกกัน คนในต่างประเทศเนาะ เปรี้ยวเห็นหลายคู่มากเลย เขาแยกทางกันน่ะ เพราะว่าเขาเหนื่อยเนาะ รับหน้าที่รับภาระหลายน่ะแหมค่ะ อันนี้เปรี้ยวเว้าในความคิดของเห็น ความคิดเห็นของตัวเองเนาะค่ะเนาะ อยู่บ้านเรายังมีพี่ป้าน้าอาซอยกันเลี้ยงลูกเด้อค่ะ อยู่นี่ผัวกับเมียซอยกันอยู่สองคนน่ะ เปรี้ยวเห็นแล้วเปรี้ยวแบบโอ้โห เมื่อวานเปรี้ยวเห็นน้องแฟนเนาะ เอ่อ กับลูกแล้วก็สามีจั่งซี้น่ะแหมค่ะ เปรี้ยวเห็นแล้วเปรี้ยวโอ้โห งานมันหลายอีหลีนะเนี่ย แล้วเด็กคนนึงอะค่ะทุกคน อันนี้เปรี้ยวเว้าในมุมมองที่เปรี้ยวเห็นเด้อ รองเท้าอะค่ะทุกคน รองเท้าหน้าร้อน รองเท้าหน้าหนาว รองเท้ากีฬา รองเท้าใส่ไปหาดทราย <laughs> รองเท้ามีหลากหลายมากเลยค่ะทุกคน <laughs> นั่นแหละ มาเก็บผลไม้แล้วก็เล่าเรื่องครอบครัวให้ฟังนะคะทุกคน หลายอย่างที่เราต้องเรียนรู้นะคะ แล้วก็ภาษาค่ะ ต่อให้เปรี้ยวอยู่โดนนะคะ ภาษาของเปรี้ยวกับภาษาของเขาต่างกันมากเลย เป็นหยังคือว่าจั่งซั้นแม่นบ่ ทุกคนรู้บ่ว่า ครอบครัวที่เปรี้ยวมีครอบครัวเนี่ยค่ะ ทุกคน ครอบครัวของเปรี้ยว เฮาเฮาพ่อแม่เฮาเลี้ยงมาอีกแบบหนึ่งสังคมเฮาใหญ่มาอีกแบบหนึ่งการทำงานเฮาอีกแบบหนึ่งแล้วเฮามาอยู่ในต่างประเทศอะค่ะ ทุกคนสังคมแต่ละครอบครัวก็ต่างกันเด้ค่ะ อยู่ที่เอ่อถูกปกปลูก ถูกสอนมา แล้วก็อยู่ที่เอ่อครอบครัวของคนคนนั้นแล้วคนอยู่ในต่างประเทศนะคะทุกคนเขาค่อนข้างเป็นคนที่เอ่อเอาความคิดเห็นตัวเองเป็นใหญ่นะแหมค่ะเป็นหลักแล้วก็เขาจะบ่ค่อยเปลี่ยนตัวเองให้ผู้ใดนะแหมค่ะแล้วเปรี้ยวอยู่ในเมืองนอกไปโดนๆเปรี้ยวเองเปรี้ยวก็มีความคิดเอาเชื่อความคิดเห็นของตัวเองจังซี้นะคะแต่แต่เปรี้ยวก็จะมีความอ่ามีน้ำใจเหมือนคนไทยจังซี้นะคะคนไทยจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีน้ำใจแล้วก็มีเหตุมีผลจังซี้นะคะเปรี้ยวชอบคุยกับคนที่มีเหตุผลจังซี้นะคะแต่ถ้าถ้าเว้าถ้าเว้าแล้วบ่เข้าใจเปรี้ยวก็เปรี้ยวก็บ่ค่อยคุยจังซี้นะคะอยู่นี่เขาบ่ค่อยหัวซากันนะคะแต่ว่าเปรี้ยวนี่เปรี้ยวจะรักษาน้ำใจแม่ย่านะเพราะว่าเขาคือแม่แฟนนะคะทุกคนแต่คนอยู่นี่เอาตรงๆเขาเขาบ่ค่อยรักษาน้ำใจกันนะบอกง่ายๆเนาะบางคนนะเปรี้ยวเฮ็ดกับแม่ย่าเปรี้ยวคือจั่งแม่เปรี้ยวค่ะทุกคนย่าเพิ่นเลยฮักเปรี้ยวเวลาเปรี้ยวเดือดร้อนเรื่องเงินน่ะย่าเพิ่นบอกเด้เธอบอกฉันเป็นคนแรกเด้อมีอยู่ช่วงหนึ่งเปรี้ยวป่วยแฮงอันนี้เปรี้ยวซึ้งน้ำใจมากเลยภูมิใจนะคะที่แบบว่าอย่างน้อยๆมันเฮ็ดให้เปรี้ยวเห็นวันที่เปรี้ยวแย่ที่สุดจังซี้นะคะก็มีแม่แฟนเราคอย support นะคะเห็นว่าเราเป็นแบบ <coughs> เหมือนจะแบบบ่ค่อยเข้าใจเปรี้ยวแต่ว่าตอนนี้เราเข้าใจเปรี้ยวแล้วค่ะว่าเปรี้ยวเป็นคนแบบจริงจังกับทุกอย่างสินะคะอืมนี่แหละค่ะทุกคนทุกสิ่งทุกอย่างมันใช้เวลานะคะใช้เวลาในการเรียนรู้บ่แม่นแต่เขาเฮาเองเฮาก็ต้องเรียนรู้เขาแล้วเขาก็เรียนรู้เฮาแต่เปรี้ยวเชื่ออยู่อย่างหนึ่งนะคะว่าคนเฮาถ้าจริงใจแล้วก็มั่นคงแล้วก็เป็นโตของตัวเองแล้วก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แล้วก็ฮู้ความแล้วก็ฮู้คุณคนน่ะบ่ว่าอยู่ไสก็บ่ตกทุกข์ได้ยากค่ะเปรี้ยวปฏิบัติกับแม่ย่าของเปรี้ยวเหมือนแม่ของเปรี้ยวเองแล้วเปรี้ยวมีหยังเปรี้ยวบอกกับเพิ่นตรงๆเพิ่นก็บ่ได้น่ารักกับเฮาเสมอเพราะเพิ่นเองเพิ่นก็ผู้เฒ่าแฮ่งคือผู้เฒ่าแฮ่งแบบคือเด็กน้อยเนาะค่ะเนาะเฮาก็พยายามเข้าใจแล้วเปรี้ยวก็พยายามเอาหูไปนาเอาตาไปไล่บางสิ่งบางอย่างซี้นะคะบ่ถือสากันคนในครอบครัวค่ะมันก็จะเฮ็ดให้เอ่อครอบครัวของเฮาอยู่ง่ายขึ้นจั่งซี้นะคะแต่ตอนเวลาทะเลาะกันหรือว่าบ่เข้าใจกันเปรี้ยวเลือกที่สิเงียบจั่งซี้นะคะแล้วเปรี้ยวจะคุยเฉพาะเวลาที่เราต่างฝ่ายต่างพร้อมที่สิคุยเปรี้ยวว่าถ้า เฮาเฮ็ดแบบนี้น่ะค่ะ ชีวิตมันจะง่ายขึ้น หรือทุกคนมีความคิดเห็นเป็นจั่งใดคะ นี่แหละค่ะ คือเรื่องราวสะใภ้ไทยในต่างแดนนะคะ เฮาปรับตัวจั่งใดกับครอบครัวแล้ว เฮาคุยกัน เฮาเฮ็ดจั่งใด เปรี้ยวถึงอยู่กับครอบครัวเขาได้ ปัจจุบันนี้ก็เข้าปีที่สิบเอ็ดแล้วค่ะทุกคน <laughs> นั่นแหละค่ะทุกคน เปรี้ยวก็มาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะว่าหลักแนวคิดของเปรี้ยว เปรี้ยวคิดแบบใด การที่เฮาจะเป็นแม่บ้านในต่างแดนกับครอบครัว อ่า สามีหรือว่าครอบครัวแฟนที่ อ่า บ่ใช้ภาษาเดียวกันมันยากขนาดใด แล้วก็เฮาเฮ็ดจั่งใดจั่งซี้นะคะ จั่งใดก็อย่าลืมดูแลตัวเองเด้อค่ะ ฮักคนอื่นได้แต่ก็อย่าลืมฮักตัวเองนะคะ <laughs> เปรี้ยวขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง เจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเปรี้ยวไปเก็บผลไม้ต่อค่ะทุกคน บ๊ายบาย